พบกับผมนาย Shorty Bluejova กับ Demon Sutra เกมมือถือแนว auto MMO เล่นง่ายเล่นชิลพร้อมภาษาไทยในเกม ที่ผมชอบเลยคือมันมีมินิเกมเล่นเยอะดีอะอย่างเช่นแนว Vampire Survivor อย่างเงี้ยหรือจะบินบนท้องฟ้าแล้วก็เก็บเหรียญอย่างกับ Subway แถมยังมีกิจกรรมให้ทำอีกเป็นจำนวนมากครับ เรียกได้ว่าดูดเวลาชีวิตกันอยู่ในเกมนี้กันไปเลยทีเดียว ส่วนลูกเล่นในการเดินทางนะครับ ก็จะมีทั้งการขี่ม้า การบินบนท้องฟ้า และยังสามารถว่ายน้ำอยู่ใต้ทะเลได้ด้วยนะครับ ส่วนอาชีพก็จะมี สี่ อาชีพด้วยกันก็คือกระบี่ นักเวท สายแท้ง และหมอ แต่ละอาชีพไม่สามารถเปลี่ยนเพศได้นะครับ แล้วก็แต่งหน้าทำผมไม่ได้ด้วยครับ ตัวละครจะถูก fix มาเลยแบบนี้ครับ ส่วนเรื่องของกราฟิกก็พูดตรงๆเกมนี้ไม่ได้เน้นเลยครับเป็นเน้นเรื่องความสบายความชิลในการเล่นซะมากกว่านะครับ ก็เอาเป็นว่าใครที่สนใจแล้วก็ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปแล้วนะครับผม โอเค เกริ่นนำมากพอแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีเล่นของจริงเลยแล้วกันว่ามันเล่นยังไงครับ เมื่อเริ่มเกมเขาจะให้เราทำการจุกหลบพวกหมูป่า แล้วก็โจมตีสวนกลับไปให้ได้ครับ เห็นเมล็ดเขียวๆไหม เราต้องเดินเก็บด้วยนะครับ เมื่อเก็บเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาจะมี buff ให้เราเลือกนั่นเองครับ พอเราเลือก buff เสร็จปั๊บเนี่ย skill ของเราก็จะอลังการขึ้นนั่นเองครับ ตรงนี้วิธีการเล่นจะคล้ายๆกับเกมแนว Vampire Survivor นั่นเองครับ ในกระบวนการนี้ท่านผู้ชมสามารถข้ามได้นะครับ ดูด้านขวาบนออกจากการทดสอบเลยก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะไปไวๆสำหรับวิธีการเล่นนะครับท่านผู้ชมดูด้านซ้ายได้เลยครับ เขาจะมีระบบ quest อยู่แล้วครับ เราแตะเสร็จปั๊บตัวละครก็จะบินไปยังสถานที่ที่เกี่ยวข้องให้นะครับ ก็แล้วแต่เนาะถ้าอยู่ใต้น้ำเขาก็จะว่ายน้ำให้ อยู่บนพื้นดินอะไรแบบนี้เขาก็จะบินให้เลยครับ และเวลาต่อสู้เนี่ยมันจบไวมาก คือเกมเนี้ยมันจะเล่นง่ายแบบง่ายมากๆเลย คือสู้ไม่นานก็ผ่าน quest และเดินทางไปยัง quest ต่อไปได้ คือใครที่แบบสายรีบเล่นแบบแป๊บๆเลเวลแบบ สี่สิบ ห้าสิบ เกมเนี้ยใช่เลยเป็นแบบนั้นเลยนะครับ วันเดียวเลเวลเป็นร้อยเลยอะไรแบบนั้น เน้นความง่ายและสะดวกสบายเป็นหลัก ส่วนวิธีการเล่นกับเพื่อนก็ง่ายๆครับท่านผู้ชมไปคลิกที่ชื่อของใครสักคนหนึ่งอ่ะแล้วชื่อของเขาจะเด้งอยู่ด้านบนครับเราก็แตะที่เขาได้เลยครับ ก็จะมีการเพิ่มเพื่อนนู่นนั่นนี่นะครับ ขอตั้งทีมท้าประลองได้หมดเลย แต่ว่าการดิวของหรือเดลของอ่ะไม่มีนะ มันจะมีเรื่องของร้านค้าที่เป็นการฝากขายแทนก็คือ ให้เปิดเมนูขึ้นมาก่อนนะครับ มันมันจะแอบอยู่อะเปิดเสร็จปั๊บมันจะมีด้านบนที่เป็นซื้อขาย เวลาจะซื้อนะครับ เราจะต้องใช้ตำลึงที่ผ่านการเติมเงินนะครับ ถ้าไม่เติมเงินนะมันซื้อไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครจะไม่เติมจริงๆ ก็เอาของมาวางขายก็ได้ครับ ก็คือเวลาที่เราได้รับมาก็จะเป็นตำลึงที่ไม่มีการผูกมัด เราก็จะได้เอาไปซื้อของต่างๆได้ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมประจำวันกันบ้างดีกว่า เผื่อใครเล่นแล้วมันติดเพดานเลเวลเนาะไปต่อไม่ได้นะครับ ให้ดูด้านขวาบนก่อนเลยครับ มันจะมี สาม ภาพใหญ่ๆ อันแรกจะเป็น dungeon dungeon แรกก็คือหอเก้านภาครับ มันเป็น dungeon มินิเกมอ่ะ ให้เราบินเก็บเหรียญอย่างกับ Subway เลยครับ แต่เล่นก็ไม่ยากเท่าไหร่ครับ เพราะว่าตัวละครเราจะบินไปด้านหน้าอยู่แล้ว เราแค่โยกซ้ายโยกขวาแล้วก็เก็บเหรียญให้ได้มากที่สุดเท่านั้นเอง ส่วนถ้าเกิดอยากจะลง dungeon กับเพื่อนเนี่ยต้องมาที่รวมทีมนะครับแล้วเราก็สร้างทีมขึ้นมาก่อนชวนเพื่อนเข้ามาได้อะไรได้นะครับมันก็มีทั้ง dungeon ที่ลงแล้วได้ อี เอ็กซ์ พี เยอะแล้วก็ได้อุปกรณ์เยอะในกิจกรรมนี้เนี่ยจะเหมือนกันทั้งสอง dungeon นะครับก็คือจะมีศัตรูมาบุกเรื่อยๆเราแล้วก็เพื่อนอีกสองคนเนี่ยจะต้องรีบจัดการ monster ให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นั่นเองครับพูดง่ายๆคือของรางวัลนี้ขึ้นอยู่กับความสามารถของพวกเรานั่นแหละครับยิ่งฆ่าเยอะก็จะได้ของเยอะตามไปด้วย dungeon ต่อมาเป็นอัญเชิญครับแต่ว่าอันนี้จะต้องมีคำสั่งเชิญก่อนนะครับถึงจะเรียกบอสมาสู้ได้ครับวันหนึ่งลงได้ห้าครั้งนะครับผม dungeon สุดท้ายเป็นขุดสมบัตินะครับไอ้พวกนี้คือลงได้วันละหนึ่งครั้งนะครับก็จะได้รับของที่เป็นพวก rune ติดตั้งให้ตัวละครของอัปเกรดอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็จะมีอีกอันนึงคือสมบัติเงินขาวอ่ะอันนี้คล้ายๆมินิเกมครับเขาจะให้เราเนี่ยทำการเลือกว่าเราจะเดินไปทางไหนอะไรแบบนี้แล้วมันก็จะสุ่มไงว่าเราจะเจอกับอะไรเท่านั้นเอง ส่วนไพ่ใบต่อไปก็คือสยบมารนั่นเองครับสยบมารเนี่ยก็คือบอสนั่นแหละเราสามารถไปท้า fight กับบอสได้ถ้าเลเวลเราถึงครับของที่ได้ก็จะเป็นพวกอุปกรณ์ที่สวมใส่ในตัวของเรานั่นแหละบางทีก็ได้ของที่เอาไว้ใช้ในการอัปเกรดพาหนะของเราด้วยสำหรับ dungeon เนี่ยจะลงได้วันละสามครั้งนะครับแล้วก็เจอบอสแค่ตัวเดียวเท่านั้นเองครับแต่เลือดบอสอาจจะเยอะหน่อยก็ใช้เวลาสู้สักพัก นอกจาก dungeon บอสนี้แล้วนะครับยังมีอีกอันนึงด้วยนะด้านซ้ายล่างมันมีสองแท็บนะครับอีกแท็บนึงเนี่ยมันมีเวลาเกิดอย่างชัดเจนด้วยนะครับและบอสพวกนี้อยู่ในแผนที่ทั่วไปครับก็มีโอกาสที่จะเจอผู้เล่นอื่นมาสู้บอสตัวนี้เหมือนกันครับอันนี้เราต้องแข่งกันนิดนึงนะใครทำ damage ได้สูงกว่าก็จะได้รับของมากกว่า ส่วนแผ่นป้ายสุดท้ายก็คือรายวันนั่นเองครับ ให้สรุปสั้นๆเลยคือ dungeon กิจกรรมที่สามารถทำได้ครับคือเกมนี้เนี่ยบอกเลยว่ามีเป็นสิบครับไม่ว่าจะเป็น dungeon ส่วนตัว dungeon ทีมอะไรแบบนี้เป็นต้นนะฮะแนะนำว่าให้ทำทุกอย่างที่ทำได้เพราะว่าได้รับทรัพยากรและของฟรีมากมายครับรวมไปถึงเลเวลเลเวลด้วยแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่สะดวกลงจริงๆอ่ะก็ไม่เป็นไรนะมันจะมีคำสั่งกู้คืนอยู่นะครับอันนี้คือจะเป็นกู้คืนกิจกรรมของเมื่อวานที่เราไม่ได้ลงอ่ะก็จะมีทั้งใช้เงินในเกมหรือว่าจะใช้ตำลึงผูกตำลึงผูกจริงๆเราก็ได้มาจากในเกมเหมือนกันอ่ะไม่ต้องเติมเงินนะครับอันนี้คือจะกู้คืนได้ดีกว่าอันเมื่อกี้เท่านั้นเอง และเกมนี้มีรางวัลออฟไลน์ด้วยนะครับแค่ท่านผู้ชมเนี่ยกลับเข้ามาในเกมปั๊บเขาจะสรุปให้เลยว่าออฟไลน์ไปนานเท่าไหร่นะครับแล้วดูเลเวลผมเด้เด้งจากหนึ่งร้อยยี่สิบหกไปหนึ่งร้อยหกสิบห้าของอีกเพียบเลย ส่วน arena เนี่ยก็มีนะครับแต่ว่ามันจะแอบอยู่ด้านบนนะเปิดขึ้นมาก่อนเสร็จปั๊บจะเจอคำสั่ง arena ในนี้จะมีทั้งสู้กับ เอ ไอ ในระบบวิหารศึกหรือว่าสู้กับผู้เล่นอื่นจริงๆครับแต่ว่าพวกนี้มันจะมาตามช่วงเวลานะงั้นเดี๋ยวสู้อันนี้กันละกันนะครับแล้วก็เลือกเลยว่าจะ fight กับใครครับถ้าเกิดว่าเจอพลังลบเป็นสีแดงแสดงว่าค่าพลังเขามากกว่าเรานะครับเพราะฉะนั้นก็หาคนที่อันดับสูงๆอันดับสูงๆคือตัวเลขน้อยๆถูกไหมเออแล้วก็พลังลบต่ำๆนะครับพลังลบต่ำๆก็คือตัวเลขต่ำๆนั่นแหละแล้วก็ไปท้าสู้กับเขาได้เลยเวลาสู้เนี่ยเราจะสู้เองก็ได้นะครับหรือเราจะปล่อยบอทก็ได้กดรูปดาบไขว้เลยก็ได้นะครับจะเป็นการต่อสู้อัตโนมัตินะครับถ้าเกิดพลังสูสีกันเราอาจจะเล่นเองก็ได้นะเพราะว่าเกมนี้มันมี skill กลิ้งด้วยนะครับ cooldown สิบวินาทีครับผมยังไม่ทันได้ออก skill อะไรมากเลยศัตรูล้มซะแล้วเดี๋ยวขอลองอีกคนกันละกันมาดูซิคนนี้จะยืนได้นานไหม โอเค ยืนได้นานกว่าคนเมื่อกี้หน่อยครับ ทีนี้มันจะมีอีกสามแบนเนอร์นะครับที่ดูอลังการกว่าชาวบ้านเขาเห็นไหมครับมีสีแดงสีฟ้าสีม่วงนะครับเดี๋ยวพาไปดูสีม่วงก่อนกันละกัน กิจกรรมนี้ก็คือเล่นแนวเอาชีวิตรอดแบบ Vampire Survivor นั่นเองครับผมสาธิตให้ดูตั้งแต่ตอนต้นเลยใช่ป่ะเออนั่นแหละเราเอาชีวิตรอดไปให้ได้ครับแล้วก็เก็บของให้ได้เยอะที่สุดนะครับเพื่อที่จะปลดล็อกความสามารถใหม่ๆออกมา พอเราผ่านไปในแต่ละด่านอ่ะเราจะได้รับ skill ใหม่นะครับก็คือ skill ที่ใช้ในกิจกรรมนี้แหละก็จะมีความแพรวพราวมากขึ้นอะไรมากขึ้นและได้รับของรางวัลด้วยเนาะทีนี้ดูด้านซ้ายต่อนะครับมันจะมีคำสั่งแผนภาพนะครับหรือก็คือ skill ที่ปลดล็อกทั้งหมดแล้วในตอนนี้ว่ามีอะไรบ้างตัวนั้นต่อมาเป็นพรสวรรค์ครับอันนี้ก็เจ๋งเหมือนกันครับเป็น passive skill อะอย่างเช่นอันนี้ครับจำนวนคืนชีพพูดง่ายๆคือตายได้หนึ่งรอบครับก็จะฟื้นขึ้นมานะครับไม่จบเกมทันทีดูดซึมไอวิญญาณก็คือไอที่ผมกดแล้วมันดูดมาตอนแรกเนี่ย cooldown เขาหกสิบวินาทีใช่ป่ะแต่อันนี้คือผมอัพไปไกลแล้ว cooldown ก็จะเหลือห้าสิบแล้วก็ขอบเขตของการดูดก็จะมากกว่าปกติด้วยเรียกได้ว่าเป็นมินิเกมที่ดูดเวลาอย่างแท้ true เลยนะครับสำหรับกิจกรรมนี้เอาล่ะต่อมาดูสีแดงกันบ้างครับเสียงสะท้อนชุดเทพอันนี้เราจะต้องรวบรวมอุปกรณ์ที่เป็นระดับสีแดงให้ได้หลายๆชิ้นครับเราจะมารับ status โบนัสเพิ่มเติมได้อ้าวแล้วพวกอุปกรณ์สีแดงหามาได้ไงก็ตอนที่เราไปสู้กับบอสจำได้ป่ะไอ้สยบมานั่นแหละถ้าเกิดว่าเราได้ของที่ไม่ใช่สีแดงมาก็คือสีส้มอ่ะถ้าได้สามชิ้นอ่ะมันเอามารวมกันก็จะกลายเป็นสีแดงได้ ส่วนอีกอันนึงที่เป็นสีฟ้าครับท้าดวลมวลภาพ กิจกรรมนี้อารมณ์ประมาณไต่หอคอยเลยครับมันจะมีบอสให้เราสู้นะครับถ้าเกิดว่าสู้ไหวเนี่ยสู้ไปเลยเรื่อยๆเรื่อยๆครับเพราะว่าเราจะได้รับของดีมาก็คือผู้ช่วยนั่นเองครับผู้ช่วยเนี่ยจะช่วยเราต่อสู้ได้นะถ้าเกิดท่านผู้ชมสังเกตดีๆอ่ะเขาจะยืนอยู่ข้างๆเราเลยครับน่ารักตะมุตะมีมากๆส่วนวิธีเพิ่มความเก่งให้ตัวละครนะครับจริงๆเราดูคำว่าเพิ่มแกร่งก็ได้นะด้านขวาเนี่ยแต่ว่ามันจะรวมอย่างอื่นไปด้วยอย่างเช่นพวกของรางวัลที่เรายังไม่ได้รับอะไรเงี้ยมันจะรวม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 กันอยู่ในนี้ครับจริงๆทำตรงนี้เลยก็ได้ครับก็ง่ายดีแหละเขาสรุปรวมมาให้แล้วแต่ว่าเดี๋ยวผมจะเปิดเมนูให้ดูด้านขวาดีกว่าตรงนี้เขาจะแบ่งหมวดไว้ให้แล้วก็ดูง่ายดีครับอย่างเช่นอันแรกสุดเลยคือ skill เกมนี้เราไม่จำเป็นต้องอัปเกรด skill นะครับแต่ท่านผู้ชมสามารถเปลี่ยนไปเล่นสายอื่นได้นะอีกสามอาชีพที่เราไม่ได้เลือกอ่ะแต่ว่ามันอาจจะทำให้ค่าพลังของเราลดเพราะว่าของที่เรามีมันเป็นของอาชีพที่เราเล่นไงเข้าใจใช่ไหม ตัวนั้นต่อมาภาพวาดปีศาจโอ้อันนี้มีหลายกิจกรรมเลยนะฮะที่เขาจะให้เจ้านี่มาอัปเกรดก็อัปเกรดให้หมดเลยกันละกันเนาะเนี่ยบวก status ตั้งเยอะอันต่อมาเป็นอุปกรณ์นะครับเกมนี้เนี่ยมีคำสั่งตีบวกอัตโนมัติอยู่แล้วกดทีเดียวจบเลยเขาก็จะตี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 ไปให้ทุกส่วนเลยครับจนกว่าหินตีบวกเราจะหมดนั่นแหละและเวลาเราเปลี่ยนอาวุธก็ไม่ต้องซีเรียสนะเพราะการตีบวกเนี่ยจะฝังอยู่ที่ตัวละครครับไม่ใช่ฝังอยู่ที่อุปกรณ์ ทีนี้ดูด้านล่างต่อจะมีคำสั่งผสมด้วยที่ผมเล่าให้ฟังก่อนนะเนี่ยเราไปสู้บอสมามีของสีส้มสามอันก็สามารถหลอมให้มันขึ้นขั้นสูงได้และเดี๋ยวหลอมไปเรื่อยๆก็จะขึ้นสีแดงได้ ส่วนอีกอันนึงคืออัญมณีเมื่อกี้เราไปลง dungeon ได้มาใช่ไหมนั่นแหละเราเอามาฝังใส่พวกอุปกรณ์แล้วก็เครื่องป้องกันของเราได้ด้วย ส่วนอันต่อมาจิตประทับมันก็คือสัตว์ขี่ของเรานั่นเองครับเราจะได้มาตั้งแต่ต้นเกมแล้วเล่นห้านาทีก็ได้นะมั้งนั่นแหละมีอะไรก็มาอัปเกรดให้หมดนะครับแล้วพวกเนี้ยมันมี skill แฝงด้วยนะแต่ว่าต้องอัปเกรดเลเวลสูงๆก่อนมันก็จะปลดล็อกมากขึ้นและเดี๋ยวเราอัปเกรดม้าไปเรื่อยๆเนี่ยมีการเปลี่ยนร่างด้วยนะครับผมเรียกได้ว่าไม่ใช่ม้าแล้วล่ะโอ้อันนี้ม้าเหมือนเดิมแต่เป็นม้าน้ำ <laughs> ส่วนตัวอื่นพวกนี้เนี่ยได้จากกิจกรรมหรือว่าได้จากการซื้อนะอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบกันละกัน ส่วนอันต่อมาจิตคัมภีร์ท่านผู้ชมจำน้องคนนี้ได้ใช่ไหมครับที่เราไปลง dungeon ได้มานั่นแหละครับก็สามารถอัปเกรดได้เหมือนกันและเดี๋ยวผมไปลง dungeon เพิ่มเติมเนี่ยก็จะได้น้องคนนี้มานะครับก็เรียกได้ว่าวิวัฒนาการมาจากน้องคนนี้แหละอันนี้ยัง baby อยู่ไงอันนี้คือร่างโตเต็มวัยโคตรสวยครับผม ส่วนต่อมาก็คือปีกอันนี้ก็จะคล้ายๆกับที่ผ่านมานั่นแหละครับสามารถที่จะมาอัปเกรดได้นะครับอันนี้จริงๆปีกไม่ได้เป็นแบบนี้นะผมเลื่อนขั้นมาแล้วรอบนึงนะครับก็เดิมทีจะเป็นสีขาวๆแบบนี้เลยเอออันนี้ผมอัปเกรดจนสูงแล้วไงก็เลยเลื่อนขั้นมาได้ครับและอีกหน่อยคงกลายเป็นแบบนี้ครับโอ้โหอย่างเท่แล้วอันอื่นล่ะ อ๋อสวยครับผมแบบน่ารักน่ารักก็มี <laughs> แต่ผมดูอันนี้แล้วเออใช้ได้เลยเนี่ยเหมือนพวกเครื่องจักรอะไรเงี้ยเออสวยดีสวยดีเออและอีกอย่างหนึ่งอ่ะมันสามารถกลืนอุปกรณ์ได้นะครับคือบางทีเราได้อุปกรณ์มาเยอะจนเกินไปอ่ะเป็นอุปกรณ์ขั้นต่ำที่หลอมไม่ได้อ่ะก็คือเอามากลืนกินได้เลยนะครับปีกของเราก็จะมีความสามารถที่มากขึ้นด้วย ส่วนอันต่อมา skin หรือว่า costume นั่นเองนะครับผมอันนี้คือจะเป็นชุดเริ่มต้นของอาชีพนักเวทใช่ไหมเดี๋ยวพอเราเลื่อนคลาสแล้วเนี่ยก็จะมีชุดที่มันดูอลังการกว่าเดิมเห็นไหมครับเออดูดีขึ้นเรื่อยๆเลย อันนี้คือคลาสสี่นะครับสูงสุดน่าจะเป็นอันนี้มั้งโอเคถูกต้องครับเพราะว่าอันนี้เนี่ยผมจำได้ว่าเป็นชุดแต่งงานครับ เอาล่ะงั้นเดี๋ยวคลิปนี้ผมก็จะรีวิวระบบเบื้องต้นราวๆนี้แหละท่านผู้ชมน่าจะเห็นภาพแล้วว่ามันมีอะไรให้ทำเยอะมากจริงๆครับแต่ก่อนจากลากันไปครับเราไปดู setting กันบ้างดีกว่าอยู่ด้านขวาล่างเลยนะครับผมถ้าเกิดหาไม่เจอกดตัวนี้ก่อนนะมันสลับหน้าจอได้ครับไม่รู้พูดไปหรือยังนะอ่ะไปดูกันครับ เข้ามาแล้วก็ได้เจอเรื่องของการตั้งค่ากราฟิกนั่นเองครับอันนี้คือผมตั้งค่าสูงที่สุดเท่าที่เป็นไปได้แล้วนะก็อย่างที่เกริ่นให้ฟังครับว่าเกมนี้เขาไม่ได้เน้นกราฟิกเลยนะครับเน้นความสะดวกสบายเป็นหลักเนาะและการตั้งค่าอีกอันหนึ่งที่โคตรสำคัญเลยอยู่ด้านซ้ายบนครับผมก็คือเรื่องของการตั้งชื่อนั่นเองตอนต้นคลิปท่านผู้ชมน่าจะเห็นผมไม่ได้ตั้งชื่อใช่ไหมเป็นชื่ออะไรก็ไม่รู้นั่นแหละอย่าลืมมาตั้งด้วยนะครับเปลี่ยนได้ฟรีหนึ่งครั้งครับผมตั้งแต่เข้ามาในเกมเลย งั้นเอาไปว่าสำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้ก็แล้วกันนะครับใครที่ชอบแนว auto เอ็ม เอ็ม โอ ธีมหนังจีนกำลังภายในก็จัดไปได้เลยครับลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว